เทปนี้เนี่ยแขกรับเชิญคือ Exclusive สุดๆแม่
องลง ให้จุดธูปให้จุดธูป
รู้ป่ะ
ให้จุดธูป ใครเรียกกูเดี๋ยวก่อน
เพลงของแม่ขึ้นมาไม่ว่าจะเพลงอะไรก็ตามผู้หญิงแล้วก็เก้งไม่เต้นคือตาย
เดิม เดิมเดิม เดิมเดิม
แม่เสียวไหมที่มีผู้ชายมา ลูบไล้แม่อย่างนั้นนะ
แม่ว่าเขาเสียวมากกว่า ตั้งแต่วันแรกที่ฉันได้พบเธอ
อะยังไงแม่แปลไทยหน่อย
เธอเปลี่ยนชีวิตของฉันไปเลยนะจ๊ะ เธอทำให้โลกนี้ ช่างสวยงาม พูดง่ายคือกูแปล ตอนนี้ขอร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้าเธอ ชุดโกโกวาขึ้นมาซื้อมีด้า
ได้ไม่ใช่ พี่ร้องกับศิลปินในดวงใจคุณแล้วแม่จะต้องมีของดีของรักของหวงเพื่อมาแจกแฟนคลับก็
เป็นของหายาก
จริงเหรอ
จริงบางทีเธออยากได้เองฉันว่า
แม่หนูว่าอยากให้เอง สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่สุดซ่านะคะในรายการ What's in My Car บอกกันนะคะว่าเทปนี้เนี่ยแขกรับเชิญคือ Exclusive สุดๆ เขาเป็นผู้หญิงที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็เป็นไอดอลให้กับใครหลายๆคนนะคะ รวมถึงมิวกี้ด้วย และมิวกี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าดิฉันน่ะเป็นแฟนคลับของเขา แล้วก็ร้องเพลงของเขาได้ทุกเพลง เพลง เพลงจริงๆ ไม่ว่าเราจะไปคาราที่ไหนกันอะแล้วร้องเพลงเขาจริงไหมเย่
จริงค่ะ
มันจะมีเพลงหนึ่งของเขาที่วันนี้ฉันจะต้องขอร้องกับเขาให้ได้เพราะว่าฉันชอบมากแล้วฉันเอาไว้แบบร้องให้ผู้ชาย
โอ้ย
เธอเชื่อไหมว่าการเวลาทำอะไรเขาไม่น่าจริงๆเพราะฉะนั้นฉันถึงมี inspiration ในการดูแลตัวเองตื่นเต้นละไปรับเขากันดีกว่าค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันค่ะ ว้ายว้าย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ ว้ายแม่
ว่า
หนูดีใจมากที่หนูได้มาเจอแม่
ดีใจเหมือนกัน ดีใจมากจริงๆเพราะว่าหนึ่งเป็นแฟนคลับ Milky Praiya
ว้ายแม่หนูคิดว่าแม่จะไม่รู้จักหนูแน่ๆเลยว่าแบบเด็กนี้เป็นใคร
แกจะบ้าเหรอฉันเนี่ยน่าจะไม่รู้จักเธอฉันดูเทปหลายเทปมากฉันดูเทปที่เธอตื่นมาที่เธอไม่แต่งหน้าเลยฉันก็ดู
อ่ะ
ฉันดูเทปที่เธอต้องเลี้ยงกเนช1วัน
ใช่แม่
ฉันก็ดู
จริงเหรอแม่
จริง
หนูดีใจมากเลยอ่ะวันนี้กฎเหล็กของรายการหนูมี2ข้อ
จริงจริง คือ
อันแรกแม่จะต้องมีของดีของรักของห่วงของแม่ มาหนึ่งอย่าง
<laughs> ดูเสียงหัวเราะกู
เพื่อมาแจกแฟนคลับก็
เป็นของหายาก
จริงเหรอ
จริงบางทีเธออยากได้เองฉันว่า
แม่หนูว่าอยากให้เองต้องกดไลค์กดแชร์และเปิดเป็นสาธารณะนะคะแล้วก็บอกว่าทำไมเพื่อนๆถึงชอบเทปนี้อย่างที่สองแม่ต้องร้องเพลงยังไงก็ได้ให้ไม่ติดลิขสิทธิ์
เป็นของหายาก อันนี้ยากชิบหายนะขอใช้คำนี้นะแล้วแต่ละเพลงที่เลือกมาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วอ่ะแล้วเราต้องร้องให้มันยากกว่าไปอีก
เพลงแรกที่แม่คิดว่าคิดถึงอมิตะ
<laughs>
หนูอยากให้แม่คิดถึงเพลงเพลงหนึ่งที่ชอบมากที่สุดในชีวิต
ต้องบอกก่อนว่าเลือกเพลงนี้มาเนี่ย อันเนี้ยแอบ cliché นิดนึงนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราจะต้องร้องให้ไม่ติดลิขสิทธิ์ถูกไหม
ใช่แม่
แต่เพลงเนี้ย กรูโดนลิขสิทธิ์ตลอดเวลาเลย ฉะนั้นแม่ได้ซ้อมร้องของแม่ไว้บ้างแล้ว
แม่
แล้วก็เรื่องราวของเพลงนี้นั้นก็คือเพราะเป็นเพลงแรกที่มันทำให้เราทุกคนรู้จักกัน นั่นก็คือ โอ้โอย
โอ๊ย
นั่นก็คือโอ้โอย
มันต้องมาละแม่
ถูก
ครับ
เสมอ
ถูกว่าฉันต้องระวังให้ดี
ต้องระวังนะเนี่ยต้องระวังเข้าใจไหมต้องระวัง
ว่าฉันนั้นต้องยอมสักที
ยอมอะไรวะ
ไม่เที่ยงเดี๋ยวจะเจอไม้ตาย
ตายตายตาย โอ้ยน่ากลัวจังเลย
อย่างเงี้ยแม่อย่างเงี้ยนะฉันจะตาย
ไม่เอ๋ย
เพลงของแม่ขึ้นมาไม่ว่าจะเพลงอะไรก็ตามจะ I Believe Sexy Naughty Bitchy หรืออะไรก็ตามก็คือเป็นเพลงที่ผู้หญิงแล้วก็เก้งคือแบบไม่เต้นคือตาย
แล้วตอนเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแม่ทำไมไม่ออกเพลงอีกทำไมแม่ไม่ทำอย่างนั้นอีกทำไมแม่ไม่คือกลัวออกมาแล้วมันไม่เป็นแบบนี้
เข้าใจหนูเข้าใจ
เวลาเมื่อก่อนมิวกี้เป็นแฟนคลับแม่เนอะจะต้องไปซื้อเทปซื้อซีดีอย่างเงี้ย
จ้าจ้า เท ปซีดี
คือมันจะต้องรอวันวางแผง
นู่นนี่โปรโมท
มันคือมันมีความขลังของมันน่ะ
ใช่ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าให้มันอยู่ตรงนั้นก็ดีแล้ว
กูได้ร้องกับตำนาน
อ่ะองค์ลงละองค์ลง องค์ลง
แม่
ให้จุดธูปให้จุดธูป
รู้ป่ะ
ให้จุดธูป ใครเรียกกูเดี๋ยวก่อน เอามาแล้วองค์ลงองค์ลง
เฮ้ เฮ้ แม่เป็นเพลงที่พวกหนูแบบร้องจนถึงทุกวันนี้ฮิวใจ
เฮ้ ไปค่ะ
แม่
Put on the microphone and get fed up.
แม่แม่แม่
โด
ดมดม
ม
come on the fire
โดม โดม
Let me take you higher
โดม โดม
I wanna feel the body
Burning, burning.
ดมดม
It's a wild emotion.
ดมดม
เรารับงานคู่ไหมวะ
ไม่เอาไม่เอาตอนนั้นน่ะแม่เสียวไหมที่มีผู้ชายมาลูบไล้แม่อย่างนั้นน่ะ
แม่ว่าเขาเสียวมากกว่า
นี่แหละแม่กู นี่แหละแม่กู
ลูกจุดประสงค์ของเราอ่ะเราต้องทำให้เขารู้สึกเสียว เราอ่ะต้องให้เขาไปมโนภาพต้องให้เขาไปคิดส่วนเราต้องสวยๆแล้วก็แห้ง
เราต้องยอมรับว่าวงการเมืองไทยมันไม่เปิดกว้างขนาดนี้อะแม่
เฮ้ยจะบอกให้ว่าจริงๆอะแม่ก็ตกใจรู้ป่ะเพราะว่าผู้กำกับอินเดียคนนั้นอะก็คือให้เราทำแบบนั้นแล้วเราก็นึกในใจว่าชาติคุณรับได้เหรอวะถ้าชาติคุณรับได้ชาติกูก็คงจะรับได้ละมั้งอะไรอย่างเงี้ยบูม
ดูบูมบูมบูมดูมาจาเล่น
บูมเซวัต เดิมมาจาเลยเฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้ ดูมาจาเล่นดูมาจาเล่น
ดูมาจาเลดูมาจาเล
ดู
ดูมาจาเลอ้าว
เล่นดูมาจ เลย
เดิมเดิมเดิม
เดี๋ยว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 
มูเตลูมูเตลูฮะฮะ
แม่เห็นไหมตัดเลยเพลง
ตัดเลยอ่ะ
แม่ขอถามไม่มีในสคริปต์เลย
ว่า อยากจะขอถามสักหน่อย
หากมี
มีน้ำใจ วันนั้นที่เธอบอกฉันมาอยู่ไหน ที่ว่ารักนั้นยังจริงอยู่บ้างไหม เข้าได้ทุกเพลง
ตอนนั้นน่ะ หนูได้ข่าวว่าแม่แซบผู้ชายรายวันจริงป่ะแม่
ผู้ชายรายวันเลยเหรอวะ
เออแม่
อธิบายคำว่าแซบนิดนึงนะแซบก็มีอะคุยคนนู้นคนนี้ มีคนส่งดอกไม้มา มีคนโทรมาจีบจริง แต่ตอนนี้มันหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้นะ
มันก็ตามกาลเวลา
เออจริง แต่บางทีก็ไม่ต้องมาก็ได้ปวดหัวว่ะ
เหมือนหนูเนี่ยคนเข้าใจว่ายายมิวกี้เนี่ยต้องคนจีบเยอะแน่ๆ ตอนนี้มีใครจีบหนูเลยค่ะ
ถ้าตราบใดที่หนูไม่ท้อเรื่องความรักนะแม่น่ะไม่ท้อนะ
จ้ะ หนูไม่ท้อ
ยังเต็มใจที่จะตามค้นหาพี่แอมก็มานะปฏิเสธที่จะท้อใจ
แล้วแม่รู้สึกยังไงที่ประเทศไทยอ่ะยังตัดสินอยู่ว่า ถ้าสมมติว่าแม่เลิกกับสามีใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วแม่เกิดไปเจอคนที่แม่คุยก่อน แล้วแม่เปิดตัวก่อน
พวกคุณอย่าใจแคบ
เออแม่
ควรจะเห็นว่า เฮ้ยเขาไปดีมีสุข คนเราเวลามีความรักอ่ะ มันมักจะทำให้หัวใจมันฟู
มันพอง
มันอิ่ม คุณต้องรู้สิว่าคนมีความรักมันรู้สึกยังไงอ่ะ
อ่ะ
จงแสดงความยินดีกับเขา
ถูกต้อง
อย่าไปอิจฉา
หนูได้ข่าวมาว่าแม่ชอบเพลงนี้มาก
ว่า
จริงไหม มันยังไงแม่ แม่ทำไม แม่ทำไมเพลงนี้
Come here baby Come here baby Come here baby
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
นั่นแหละอยากได้มากเลยค่ะพ่อขา
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
มาเลย Come here baby ชุดโกโกวา that youเอาไว้
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
เพลงเนี้ย
มาแล้วลูกจ๋า
แม่เป็นเพลงที่หลอนหูมาก คือถ้าเปิดปั๊บวันเนี้ยจะโมโหมาก เพราะเพลงนี้จะหลอนกูไปอีกทั้งวันจนหลับตา เข้าใจคำว่าหลอนหูไหมร้องเพลงทาทาไปตั้งหลายเพลง แต่เดี๋ยววันเนี้ยเราจะร้องเพลงเนี้ยไปทั้งวัน มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
โกโกวาคิมิซึนิดา
ขอถามแม่ในความเป็นสาวมั่นของแม่ทำไมแม่ถึงเป็นสาวมั่นตั้งแต่แม่วัยรุ่นจนถึงทุกวันนี้
พี่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราถูกปลูกฝังมายังไงด้วย คุณพ่อคุณแม่พี่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง open ในการที่เราจะมีความคิดเห็นเรื่องอะไรก็ตาม ใช่คือฟังลูกพ่อแม่พี่อะฟังลูกเออลูกอยากร้องเพลงอ๋ออยากร้องเพลงเหรอแต่ทุกอย่างคือคุยกันด้วยเหตุผล
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่าเรามาจากครอบครัวที่สนับสนุนเราไม่ว่าเราจะอะไรอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
มันก็เลยอาจจะเกิดเป็นตรงนั้นที่เรามีความมั่นใจคือเรามี backup อ่ะทีมเราดีอ่ะทีมที่บ้านเราดีอันนี้
หนูว่าจริงหนูว่าจริงแม่ ใช่ใช่ใช่จริง
common sense จริงๆงั้นแปลว่าทำงานอะไรอ่ะต้องทำให้เต็มร้อยเหรออุ้ยเดี๋ยวคนหาว่ามั่นใจเกินไปกูทำแค่60แล้วกันไม่ได้ไม่เว้ยแล้วที่เราอยู่มาได้นานแล้วยังคงเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะทาทาเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ยังคงเห็น
ใช่ จริง แม่หนูขนลุก
ยังคือยังเหมือนเดิมไงคือไม่ได้เปลี่ยนไป
จริงๆแม่หนูถามแม่หน่อย
จ้ะ
หนูนั่งมองหน้าแม่ตลอดเลยอะ42ยังไงให้ได้หน้าอย่างเงี้ย
จะเป็นคนอ้วนที่หน้าสวย
อืม
ไม่เช็ดเครื่องสำอางแม่ทำไม่ได้แม่นอนกับเครื่องสำอางแม่นอนไม่ได้แม่นอนไม่หลับนอกจากขาด
ฟิลขาด
ฟิวขาด
ฟิลขาดมีสปอก
ปอกเปียธิดาเวลาล้างเครื่องสำอางเสร็จต้องบำรุงยังไงต้องบำรุงจะมาปล่อยหน้าแห้งๆเนี่ยนอนไม่หลับร่างจะเป็นยังไงช่างมันแต่ผิวหน้ากูต้องดี
แม่ใช่ไหมหน้าแม่ละเอียด
ละเอียดมากใช่ไหมแม่มีของดี
สุดๆอุ้ยแม่
Eucerin 3D Serum เขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะว่า Hyaluron Radiance Lift Filler 3D Serum พอมีอายุมากๆอ่ะฝ้ากระมาออกแดดแป๊บเดียวลูก
อืม แม่แล้วยิ่งแบบแม่ลูกครึ่งด้วยน้องด้วย
โอ้ย Pedigree เนี้ย
ไปได้กินนี่ไม่ใช่อาหารหมาใช่ไหมแม่
ไม่ใช่หมายความว่า Pedigree นี่คือเหล่าพันธุ์แม่เนี่ย
อ่าแม่
เหล่าพันธุ์ลูกครึ่งเนี่ยหนึ่งคือเรื่องของกินอะไรก็ไปที่ตูดหน้าเนี่ยก็คือจะบวมจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่ะ
เราเน้นว่าผิวหน้าเราจะต้องดีฝ้ากระตัวเนี้ยช่วยได้
อืม
คือพอใช้แล้วจางลงเซรั่มบางตัวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระสังเกตไหมเวลาใช้แล้วหน้าจะแห้ง
แห้งสุดๆใช่ใช่
แต่อันเนี้ยคือเหมือนมัน
เติมความชุ่มชื่นในกับผิวด้วย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไอ้ริ้วรอยหางตาจากเมื่อก่อนที่เราต้องไปโบกโบอ่ะ
อ่าแม่
เฮ้ยเธอ
โอ้แม่ไม่มี โอ้แม่ไม่มีจริง
คือไม่รู้ว่าเขาเรียกเนื้ออะไรอ่ะนะแต่ก็คือฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นเนื้อเจลเจลครีมครีมซึมง่ายแล้วก็แบบลงเมคอัพก็เนียนเธอ
ๆอุ้ยรสแม่
แล้วตัวเนี้ยเอาอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืนแล้วก็คือหนึ่งนะไม่ต้องไปพลิกแผ่นดินหา
จริง
มีหาซื้อได้ everywhere เข้าใจคำว่าเครียดเวลาซื้อพวก
จริง ซื้อบางอย่างมาแล้วมันดีแล้วหาซื้อไม่ได้
ไม่ได้อันเนี้ยสมมุติว่าไปต่างจังหวัดอ๋อไม่ต้องห่วงจ้ะเขามีร้านที่ขายแน่ๆ
มีขาย แม่ราคาแพงไหม
เธอตอนนี้เขามีโปรจากราคา 3,300 ตอนนี้เหลือ
อ่ะ
2,970
แล้วมันต้องใช้นานแค่ไหนถึงจะเห็นผลนะแม่
ครั้งแรกที่ใช้อ่ะรู้สึกดีเลยนะแต่ว่าถ้าเอาแบบว่าโอ้โหไอ้เรื่องฝ้ากระหรือริ้วรอยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เห็นว่าแบบมันดีขึ้นจริงๆอ่ะ2
อืม
อาทิตย์
ตัวเนี้ยคือทาได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เป็นต้นไป
แม้ว่าจริงๆแล้วคือด้วยความที่เป็น Eucerin น่ะของเขาไม่ได้แรงจนแบบครีมบางตัวหรือเซรั่มบางตัวเนี่ยใช้แล้วแบบหน้าลอกมันเกินอายุเราอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามนะก็คือแบบ40บวกใช้ได้เลย35อะไรอย่างเงี้ยเธอใช้ได้แล้ว
อืม อ่ะจริงจริง เออหนูก็ใช้ได้นะหนู34แล้วแม่
ใช้ไปเถอะค่ะเชื่อแม่
เนาะ
prevent
อืม
ปกป้องไว้ก่อน
โอ้แม่หนูกำลังจะพูดคำนี้ว่าบางทีอย่าไปรอให้ปัญหามันเกิด
ใช่เราต้องแบบว่าเราต้องนี่ไงสกัดจุดมาอ๋อ ตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งเธอ ปรับเรื่องสีผิวได้ดีมาก มีอยู่ช่วงหนึ่งแม่น่ะเป็นคนแบบแดงง่ายอะไรง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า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 
เพราะว่าผิวสีเริ่มไม่สม่ำเสมอเมล็ดสีผิวเราก็อายุเราปานนี้เนาะเออ
นู่นนี่ ใช่แม่
แต่ใช้นางเนี่ย มันครบปะเธอ
แม่หนูอยากได้แล้วอะ
ได้เลยเอาไปเลย
หนูขอแม่นะ
เอาไปเลย
ก็สามารถหาซื้อได้ที่บูธวสันต์นะคะ หรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยนะคะหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะสั่งออนไลน์นะคะ
วสันต์ ใช่ค่ะ
ก็ที่ www.eucerin.co.th ค่ะ
อืม
แม่ค่ะ เพลงอะไรที่แม่ประกวดร้องเพลงหนูอยากฟังสดๆ
You want all my love and my devotion. You want my love and soul right on the line. I have no doubt that I could love you forever. The only trouble is you really don't have the time. You got one night only, one night only, that's all you have to spare. One night only, let's not pretend to care.
แม่
<laughs> ชอบความแม่ของนางว่ะ
สมัยนั้นอะมันไม่ได้มีแบบว่าโซเชียลแบบ
ไม่มี
บอกแม่ว่าแม่ต้องทำยังไงอะไรยังไงทำไมแม่ถึงแบบร้องเพลงเป็น
เอ่อ
พรสวรรค์
พรสวรรค์แน่นอนแล้วขอบคุณมากๆ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานอันเนี้ยมาให้แม่ และแม่ก็รักและก็หวงแหนเป็นอย่างดีเนาะแต่ว่านอกจากพรสวรรค์แล้วเราก็จะต้องแสวง
ค่ะ อ่า
ด้วยจะให้ดีก็ต้องไปเรียน
อ่า
ก็ไปเรียนกับครูอ้วนไปเรียนกับเซธริกส์ที่เมืองนอก ซึ่งเป็นครูที่แบบสอนไมเคิลแจ็คสันกับซิลีนดิออนกับมารายอะไรอย่างนี้
อ่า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  ว้าย
เราก็ไปเรียนไปคือไปแสวงหาความรู
ค่ะค่ะค่ะแม่เรียนก่อนที่จะประกวดหรือว่าแม่เรียนหลัง
้ เรียนก่อนพ่อกับแม่บวกครูอ้วนไม่ให้ประกวดถ้าไม่เรียน ต้องเจอยาแรงไงพ่อแม่ก็คือแบบว่าเฮ้ยต้องอยากทำจริงๆ ความรู้เนี่ยไม่มีวันหยุด เราต้องหา reference เราต้องหาอะไรมาทำ
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาเราหยุดไม่ได้
จนถึงทุกวันนี้นะแม่เนาะ
แน่นอน
ไม่แปลกใจว่าทำไมนางยังดังตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หนูไม่ต้องถามเลยคำถามเนี้ยตอนแรกมีคำถามที่ถามแม่ว่าแม่มีวิธีทำยังไงให้แม่แบบอยู่ยงคงกระพันอันเนี้ยหนูได้ยินจากหูเองเลยอะ
เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็ห้ามคิดเด็ดขาด คือเวลาเราอยู่วงการเนี้ยมันเข้าง่าย แต่ออกก็ง่ายเหมือนกัน
จริงแม่มันจะมีช่วงที่เราเป็น
ฉะนั้น
rising star
ใช่สุดๆไปเลย
rising star ไปแล้วแล้วเราจะอยู่ยังไงให้มันค้างฟ้าไป
ซึ่งมันอยู่ไม่ได้ไง
จริงแม่
มันไม่มีใครอยู่ มันมีช่วงขาลงทุกขาลง แล้วทุกขาลงเนี่ยมันเป็นช่วงที่ยาก แต่เราต้องรู้ว่ามีขึ้นต้องมีลงเสมอ ขอให้ทำใจว่าในวันที่เราต้องจำเป็นจะต้อง step down ลงมาเต็มตัว
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคือธรรมชาติ
ชีวิต
Yeah, it's just life. It's just life and it happens. อย่าไปยึดติด อย่าไปเหนี่ยวรั้งกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
แม่สุดยอด วันนี้ได้แล้วจากแม่เยอะมากแบบหนูไม่ต้องถามหนูนั่งอึ้งอยู่อีโกโกวาเพลงหาเพลง
<laughs>
แม่เพลงของแม่ที่หนูแบบว่าเวลาลองแอลผู้ชาย
ผู้ชายมีด้วยเหรอวะโอ๊ย
แม่เปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อย
ตั้งแต่วันแรกที่ฉันได้พบเธอ
อะยังไงแม่แม่แปลไทยหน่อย
เธอเปลี่ยนชีวิตของฉันไปเลยนะจ๊ะ เธอทำให้โลกนี้ ช่างสวยงามพูดง่ายคือกูแปล ตอนนี้ขอร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้าเธอ ชุดโกโกวาขึ้นมาซื้อมีได้
แม่ไม่ใช่ พี่ร้องกับศิลปินในดวงใจคุณแล้ว
ต้องเจอคำถามนี้แน่นอนรู้สึกไหมว่าเวลาเข้าวงการแล้วคือเราสูญเสียความเป็นส่วนตัวพี่ไม่เคยรู้สึกสูญเสียความเป็นส่วนตัวเลยเพราะว่าโตมากับสิ่งนี้เพียงแต่ว่าเวลาจะขอความเป็นส่วนตัวกับคนน่ะยากยากงานพรอมโรงเรียนเธอไม่ได้ไปงานพรอมเธอรู้สึกยังไงกูไม่รู้สึกไงเลยเพราะกูได้ไปงาน MTV
เลิศมึงได้ไปไหมกูยังไม่เคยได้ไปเลย
เข้าใจไหม
ฉันรู้ ฉันรู้ ตั้งแต่วันที่ฉันนั้นมีโอกาสได้ใกล้เธอ หัวใจฉันเองก็รู้ดี เธอคือ คนนั้น
Double microphone
คนที่ฉันไม่เคยคิดฝันว่ามีแล้วเธอ และเธอก็ยืนอยู่ตรงนี้
อ่ะแม่โซโล่หน่อย
แม้ว่าการ ตัดสินใจ ของฉันจะผิดพลาดมากสักเพียงไหนก็ไม่อาจ เปลี่ยนหัวใจ ไปจากนี้
วู
ทำไมคะ
้
หยุดไม่ได้แล้วทุกอย่าง ใจของฉันนั้นรักเธอตั้งแต่เราได้พบ หน้า สบสายตากันและกัน
ห้ามไม่ได้แล้วนะมิวกี้
ห้ามไม่ได้แล้วหัวใจ จะไม่ยอมปล่อยเธอให้ไปจากฉัน แม้ต้องเจ็บสัก
เช่าเหรอเอาเปิดมาอีกแล้วว่ะ
แม้จะต้องแลกกับสิ่งไหน
ไม่สำคัญ นะจ๊ะไม่สำคัญ
แม่
อะไรอะลูก เวลาเรียกทีหนึ่งกูตกใจไปหมดเลยค่ะ
แม่
จ้ะ
ของสิ่งไหนที่แม่เตรียมมาให้แฟนๆในวันนี้คะ
คิดมาเยอะคือแม่ก็ทำกางเกงขายเนอะตอนแรกก็จะเอากางเกงมาให้แต่ก็รู้สึกว่าเออกางเกงเนี่ยคือถ้าแบบไปหาซื้อกันก็ได้ไม่
ได้
อยากให้อะไรที่แบบมันหายากแล้วอะ
แม่
อัลบั้มเนี้ยเป็นอัลบั้ม I Believe ใช่ไหมคะ เป็นspecial limited edition มี bonus track ความสีไปแล้วอะแต่ว่า
สีแบบออกเหลืองแล้วนะแม่
คืออันเนี้ยเป็นผลงานภูมิใจของแม่เพราะว่าได้เซ็นกับโซนี่โคลัมเบียด้วยความที่ว่าอันนี้ก็คือเพลงแบบ ครบอ่ะอ่านให้ฟังนะฉันรักเธอคนแบบฉันรบกวนมารักกันโอ้โอยขอเธอคนเดิมขอได้ไหมคนเดิมใจเดิมรักเธอได้ไหมพรุ่งนี้ไม่สายแมลงสักกันนี้ขอทำสักหน่อยไม่รักตัวเอง
โอ้แม่
ดึกแล้วแล้วมันเป็นแบบ
แม่
คาราโอเกะ
คาราโอเกะ ว้าย
เพื่อแฟนคลับของแม่แล้วก็มิวกี้ ไปรยา
ใช่ค่ะเพียงเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์มาว่าทำไมถึงชอบเทปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะสุ่มแจกให้ไปเลยค่ะแม่คือมารถหนูอะแม่ต้องมีคำคมคติให้กับเพื่อนๆเนี่ยเขาได้เอาไปใช้
ก็นี่ไงปล่อยให้เป็นเรื่องของกูบ้างไม่ต้องรู้ไปทุกเรื่องหรอกเอาตัวเองให้รอดนี่พูดถึงตัวเองด้วยนะพรุ่งนี้ไม่สายถ้าเราตื่นทัน
เออ เออ เออ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอ
I just wanna เป็นอยู่ได้บอก ได้บอก
ได้บอ
แม่แก้มวันหาดทรายเป็นลูกสะใภ้ดาวเมื่อใดคือหลัง
เอ้า
กันตาลูกครึ่งอยู่อเมริกาก็บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพ
ไปไม่กี้ อะโดนอกโดนใจ อะตามโต๊ะตามตรง
ตรงแต่งมงแต่งงออะไรแม่นางสาวไทย
สาวไทย
ถ้าได้แต่งงานฝันอยากมีลูกชาย
ลูกชาย
ของหล่อเลยล่ะเพราะว่าผู้ชายได้แม่มันมา วันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะคุณแม่ทาทายังที่หนึ่งที่สุดในดวงใจใครก็โค่นเขาไม่ลง้
โอ ย
แล้ววันนี้แบบประทับใจมากที่ได้เจอแม่นะคะแม่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณน้อง
กราบแม่จริงๆค่ะรักแม่นะคะ
รักเหมือนกันรักเหมือนกันรักมากรักมิวกี้มากจริงๆดีใจดีใจดีใจที่ได้พูดในสิ่งที่แบบอยากจะบอกน้องเพราะเชื่อว่าต้องเป็นกำลังใจสำหรับหนูเพราะเห็นถึงความตั้งใจที่หนูทำ
รักแม่ค่ะดีใจที่ได้เจอแม่
I love you too I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ
น่าเป็นอยู่ได้บอกแล้วแต่ละเพลงที่แม่
่
list มาหนูแบบฮะ คราวหน้าแม่มาหาหนูใหม่นะ
หาอีกหาอีก
แม่มาหาหนูใหม่นะคะ
หาอีกแน่นอน
วันนี้ขอบคุณแม่มากๆค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โดดีดงดีดอดีดงแล้วมาเต้น
โดดีดง ดีโด ดีดงละมาเต้นบ่ตรงอะลงโท
อาลองเทาะ
ลงทงอะโดดีดงมาเห็นหน้ามนเดือกกระหม่อม
อาเท่งมองเท่งมอง
มามอง อ้าวโดดีดงอะดีโด
อาดีดอดีดงแล้วมาเต้นบ่ตรงอาลองเทาะ
ดีดงละมาเต้นบ่ตรงอะลงโท ลงทง
ลองทอง มาเห็นหน้ามอนคาลับเขือกระมองอาเท่งมองเท่งมอง
มาเห็นหน้ามน เดี๋ยวนะ
ค่ะแม่
แกบอกว่าร้องให้ไม่ให้โดนลิขสิทธิ์
ไม่โดนอยู่แล้วแม่เพราะเนื้อเราถูกแล้ว